สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำกล้องนะครับกล้องติดรถยนต์นะครับ4 in 1 นะครับ 4 in 1 หรือ3+1 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ 1นะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกมองหลังนะครับตัดแสงนะครับ2นะครับจะเป็นกล้องหน้า นะครับ3จะมีจอในตัวนะครับแล้วก็4นะครับ ชุดนี้จะมีอุปกรณ์ กล้องถอยนะครับหรือกล้องบันทึกด้านท้ายนะครับเป็นระบบอินฟราเรดนะครับ อันนี้จะเป็นชุดอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับเพื่อ ส่งสัญญาณเข้าตัวกล้องนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการติดตั้งนะครับอย่างง่ายดายนะครับ สามารถซื้อไปติดตั้งเองได้นะครับในตัวกล้องนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมจะมีหูยึดอยู่นะครับสามารถนำกระจก มองหลังตัวนี้ไปติดเข้ากับกระจกเดิมของรถได้เลยนะครับ โดยการเกี่ยวตัวนี้นะฮะจะมี ในเซ็ตจะมีลูกยางมาให้นะครับเราก็ เสียบเข้าแบบนี้ นะครับ แล้วก็เกี่ยวมาด้านล่าง นะครับนำไปดึงไว้กับ กล้องเดิมนะครับนำไป ดึงไว้กับ กระจกมองหลังเดิมของรถอย่างนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ตัวด้านบนนี้นะครับ ก็คือสายสัญญาณ เข้ากล้องที่เสียบบุหรี่นะครับอันที่2นะครับจะเป็น AV in ก็คือสัญญาณเข้ากล้องหลังนะครับกล้องหลังสามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นตัว ที่ใส่ memory นะครับ ตัวนี้เนี่ย ฟังก์ชันที่สุดของมันเนี่ยมันยังสามารถใส่ตัวรูสุดท้ายนี้ยังสามารถลิงก์กับ GPS ได้นะครับแต่ในฟังก์ชันนี้ยังไม่ได้ อัปโหลดเวอร์ชันล่าสุดมานะครับใช้เป็นตัว4เวอร์ชันก็คือบันทึกกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เวลาเราถอยหลังถอยรถนะครับภาพจะแสดงตัดมาเป็นระบบสัญญาณถอยนะครับภาพด้านหลังทันทีนะครับแล้วก็กระจกนะครับจะเป็นกระจก มองหลังนะครับระบบตัดแสงแบบรถยุโรปนะครับมาดูรูปทรงกล้องนะครับรูปทรงกระจกมองหลังนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ งานดีที่สุดนะครับผลิตจากประเทศไต้หวันนะครับส่งทั่วโลก นะครับ ดูกล้องนะฮะ เลนส์หน้านะครับ เคลือบสี ทองนะครับขอบนะครับตัวนี้จะเป็นสีทองหมดนะครับสีทองเดียว iPhone นะครับ นะฮะกล้องตัวกระจกมองท้าย นะครับกระจกมองหลังจะสวยมากนะครับงานตัวนี้เป็นงานดีที่สุดนะครับใน ไต้หวันผลิตที่เซินเจิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวไมค์ลำโพงนะครับ ที่ให้เสียงและสัญญาณนะครับมีไมค์และลำโพงในตัวเดี๋ยวต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปไปชม วิธีการติดตั้งอย่างง่ายดายกันนะครับว่าติดตั้งแบบไหนนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับนำกล้อง มองหลังนะครับใส่เข้ากับของเดิมนะครับ นะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่า จะแน่นมากนะครับไม่หล่นนะครับแน่น ครับผม เสร็จแล้วครับขั้นตอนแรกนะครับต่อไปจะเป็นการเดินสายไฟนะครับ ครับต่อไปเป็นการเดินสายไฟโดยการนำสายที่เป็นที่เสียบบุหรี่นะครับส่งสัญญาณเข้ากล้องตัวนี้นะครับ วิธีการลองนะครับก็คือลองไปเสียบที่จุดบุหรี่ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินสายไฟเข้ากับรถนะฮะก็คือลองกล้องก่อนนะครับ สายนี้นะฮะเข้ากับตัวกล้องนะครับด้านบน ตัวนี้เข้าที่เสียบบุหรี่ได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะทำการ ทดลองนะครับ ก็โดยการที่เสียบที่จุดบุหรี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทรถดูนะครับ ครับต่อมาเดี๋ยวทำการสตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทปุ๊บกล้องก็จะทำงานติดทันทีนะครับเห็นไหมครับ โอเคหลังจากที่เราทดลองดูแล้วติดแล้วนะครับต่อมาก็คือการเดินเก็บสายไฟนะครับ เราจะทำการเดินเก็บสายไฟนะครับก็คือด้านบนนี้เราก็ต้องเลาะ เนี่ยครับ ด้านบนทางด้านหลังคาตัวนี้นะครับ นะครับเก็บทางด้านหลังคาเน็ตขึ้นมาได้เลยตรงนี้ ครับผม ครับแล้วก็เดินร้อยลงมาตามเสานะครับ แล้วก็เราทำการล่อลงมา ทางด้านล่างใต้คอนโซลนี้นะฮะแต่ต้องทำการถอดเก๊ะหน่อยนะฮะเพื่อจะให้ได้งานที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการเดินเข้าไป ผ่านใต้คอนโซลตรงนี้แล้วนำสายออกมา ตรงที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับอันนี้ เป็นการ ติดตั้งนะครับเดินสายไฟของกล้องหน้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปชม ติดตั้งของกล้องหลังกันนะครับ ต่อมานะครับ กล้องถอยนะครับเนี่ยฮะกล้องถอย นะจะเห็นว่ากล้องถอยจะมีระบบอินฟราเรดในตัวด้วยนะครับก็ทำการเอาสติกเกอร์นะครับที่เป็นกาวสองหน้าเนี่ยติดกับตัว ขาของกล้องไปก่อนอันหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็ยังจะมีรูอยู่นะครับซึ่งในเซ็ตมันก็จะให้น็อตมาเดี๋ยวเราไปทำการยึดด้านหลังนะครับเพื่อให้กล้องตัวนี้แน่นนะครับกล้องตัวนี้เป็นระบบกันน้ำด้วยนะครับ มาดูสายสัญญาณของกล้องกันสายสัญญาณของกล้องมาจะให้ยาวมากนะครับ 6-10 เมตรนะครับซึ่งจะไปถึงด้านท้ายรถเลยนะครับสายสัญญาณตัวนี้นะครับจะมีสายบวกลบนะครับบวกลบที่เข้ากับสัญญาณถอยของ สัญญาณถอยเมื่อเราทำการถอยเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ย หน้าจอตรงนี้จะตัดมาเป็นที่กล้องหลังทันทีนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าขับปกติธรรมดานะครับ เราเอาสัญญาณตัวนี้เนี่ยเข้ากับกล้องตัวนี้ นะฮะเข้ากระจกมองหลังเป็นภาครับสัญญาณAV in นะครับเมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย กล้องจะติดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง2ตัวในขณะที่เราขับรถอยู่และบันทึกอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลองก่อนที่ติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็แกะ นะครับแกะสายมานะครับแล้วก็นำตัว AV ตัวนี้นะครับเสียบเข้ากล้องได้เลย นะครับ เนี่ยฮะกล้องติด2ตัวคือกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เนี่ยฮะกล้องติด2ตัวเราสามารถกดฟังก์ชันก็คือ ลูกศรถูกนะครับก็คือลูกศรไม่ใช่ลูกศรขึ้นนะครับกดลูกเราสามารถกดลูกศรขึ้นนะครับเพื่อสลับให้เป็นกล้องหลังหรือทำการร่วมกัน2กล้องแบ่งครึ่งครึ่งจอนะครับมีหลายฟังก์ชันหรือเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวกล้องหลังอย่างเดียวหรือ2กล้องพร้อมกันแล้วมีกล้องหลังกล้องเล็กตัวนี้นะครับเพียงแค่นี้เองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เช่นเดิมนะครับก็คือเราเดินสายสัญญาณตัวกล้องตัวนี้นะครับ เข้าเพดานนะครับเข้าเพดานตัวนี้นะครับแล้วก็ โยงสายขึ้นหลังคานะครับ เลาะหลังคาตัวนี้เลย เลาะไปเลยนะครับเลาะไปจนถึง ด้านท้ายนะครับ ครับต่อมานะครับเราทำการเดินเลาะเพดานมาทางด้านท้ายตัวนี้เนี่ยครับเดินเลาะมาเลยนะครับซึ่ง กล้องตัวนี้ติดได้2วิธีนะครับถ้าเราติดภายในก็คือติดทางด้านกระจก ภายในกระจกก็คือกระจกด้านหลังตรงนี้นะครับกับเดินไปทางด้านท้ายรถเลยนะครับครับกล้องส่องหลังนะครับเราสามารถติดได้2ตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกนะครับเราสามารถติดตรงนี้นะครับ ก็คือ ไว้ภายในนะครับ สายเราก็เดินจากเพดานมา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ติดตั้งง่ายนะครับ ก็คือ เราเดินรอบเพดาน ของรถมานะครับ แล้วก็ทำการยึดกาว 3M นะครับ แล้วก็ซ่อนไว้ทางด้านเพดานท้ายรถตรงนี้นะครับ ก็จะได้มุมที่กว้างนะครับสำหรับคนที่อยากได้มุมกว้างนะครับ แล้วกล้องก็ติดตั้งง่ายนะครับ ก็ติดตั้งด้วยวิธีนี้นะครับ ไว้ภายในรถนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือติดไว้ทางด้านป้ายทะเบียนหรือทาง ฝากระโปรงหลังนะครับ ซึ่งมุมมองนี้จะให้มุมมองเวลาใส่เกียร์ถอย มุมที่เห็นหน้ารถของคันหลังได้ชัดนะครับ ก็สามารถที่แปะกาวสองหน้านะครับ แล้วก็ยึดน็อตตรงนี้ได้เลย นะครับ มุมนี้นะครับ ก็จะสวยงามนะครับ มุมส่องมาเห็นไหมครับ ตรงนี้ นี่ฮะ ครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะติด ไว้ตรงตำแหน่งไหนนะครับ